ผมก็ได้เตรียมโทรศัพท์ที่แปลกที่สุดนะครับในโลกนะเตรียมมาด้วยทั้งหมดหกอย่างด้วยกันอันนี้ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่เล็กที่สุดในโลกนะคือมันเล็กมากเดี๋ยวผมจะเทียบของจริงให้ดูตายแล้วดูดิ เฮ้ยเอาจริงว่ามันนุ่มนะมันไม่มีความแบบเหล็กๆนี่ ลูกพี่ดู ว้าว กดไลค์กดติดตามสู่หกล้าน subscriber ไป 안녕하세요 สวัสดีครับผม kyutae Oppa ล่าสุดนะครับทุกคนผมก็ได้เห็นข่าวเกี่ยวกับ iPhone สิบสอง นะครับพูดถึงกันเยอะมากเลยนะช่วงนี้ผมรู้สึกว่า iPhone สิบสอง ที่มันออกมาใช่ไหมแม่งไม่ต่างจาก iPhone สิบเอ็ด เลยเว้ยที่กูมีอะมีข่าวหรือว่ามันจะมีกล้องสี่ตัวหรือว่าอะไรอย่างเนี้ยสรุปว่าออกมามันก็อย่างนี้นะครับสี่เหลี่ยมขึ้นอะไรประมาณนั้นนะไม่มีอะไรต่างนะครับถ้าผมกลับไปที่ยุคแบบว่ามีโทรศัพท์ iPhone เครื่องแรกในชีวิตของผมนะก็เห็น iPhone สาม สาม จี เอส อะไรอย่างเงี้ยยุคช่วงนั้นนะ Blueberry อะไรพวกเนี้ยซึ่งตอนนั้นอะโทรศัพท์แบบว่าค่อนข้างแปลกมากเลยนะโทรศัพท์แบบ Motorola หรือ แอล จี หรือโทรศัพท์แบบ Samsung อะไรอย่างเงี้ยแบบรูปร่างจะต่างกันหมดเลยยุคแบบว่าแบบ feature phone อะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าสมัยนี้นะโทรศัพท์แม่งเหมือนกันหมดเลยเว้ยไม่ไม่ไม่น่าสนใจนะแต่ยังไงกูก็จะซื้อ iPhone ต่อไปนะครับล่าสุดนะครับผมรู้สึกว่าอยากลองมีโทรศัพท์ที่แบบกลับมาย้อนยุคเหมือนเดิมทุกคนก็รู้สึกว่าอาจจะเริ่มแบบเบื่อโทรศัพท์ที่ซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมแล้วก็มีปุ่มแค่นั้นนะทุกคนผมก็ได้เตรียมโทรศัพท์ที่แปลกที่สุดนะครับในโลกนะเตรียมมาด้วยทั้งหมดหกอย่างด้วยกัน <laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะ เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เตรียมโทรศัพท์ทั้งหมดหกอย่างด้วยกันนะครับทุกคนนั่นแหละนี่คือหน้าตาโทรศัพท์ที่แปลกที่สุดของโลกทั้งหมด
หัวหลุดหัวหลุด
ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับทุกคนที่แบบว่าฉลาดที่สุดในสตูดิโอของผมนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยครับผม <laughs> Zombiesensei นะครับผมส่วนตัวนี้ยังไม่เคยเล่นยานะครับมีโทรศัพท์ตัวไหนบ้างครับวันนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์ที่แปลกๆในอินเทอร์เน็ตขนาดเล็กแล้วก็โทรศัพท์ที่หน้าตาไม่ปกติ
เฮ้ยเชี่ยมี iPhone ด้วยวะไอเชี่ยมี iPhone ด้วยราคาทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่ อันนี้ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่เล็กที่สุดในโลกนะตัวนี้ราคาแพงหน่อยเจ็ดร้อยสามสิบบาทโทรศัพท์โค้กเล็กเท่านิ้วนิ้วชี้อะไรอย่างเงี้ยหกร้อยสามสิบแปดบาทอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นโทรศัพท์แบบทรงยาวนะทุกคนตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูหกร้อยแปดสิบสามบาทตัวนี้เป็นปากกาหกร้อยหกสิบเอ็ดบาทแล้วก็
หกร้อยสาม
iPhone ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตัวนี้จะถูกสุดสองร้อยบาทเท่านั้นนะทุกคนมีหน้าจอด้วยตายแล้วก็วันนี้ต้องรีวิวอะไรบ้าง
ขึ้นชื่อว่าเป็นโทรศัพท์ฟีเจอร์หลักๆของมันก็คือการโทรเข้าโทรออกใช่ไหมโทรศัพท์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการติดต่อสื่อสารผ่านสัญญาณดาวเทียม
อันนี้อันนี้อันนี้สามครบก็ยังรู้เออ พูดง่ายๆคือวันนี้โทรศัพท์ไม่เกินหลักพันก็เล็กที่สุดอันนี้ซื้อเฉียวไออ่ะ
ไม่เกินนะพันเจ็ด เที่ยวมี
เออเฉียวมี่คิดว่าอันไหนแบบว่าโหดสุดอันไหนแปลกสุด
อันเนี้ยแปลก
มันเป็นรูปร่างปากกานะทุกคนซึ่งนี่โทรศัพท์ปากกากูไม่เคยเจอเลยนะอันนี้น่าจะเปิดแล้วก็เราก็เสียบ แฟลชไดรฟ์ <laughs> เอาตั้งแต่ถูกก่อนแล้วกันโนเกียซึ่งยี่ห้อไม่ใช่โนเกียหรอ
นี่สามสามหนึ่งศูนย์อ่ะ
เออเหมือนนะ
สามหนึ่งศูนย์อันใหม่
เชี่ยเล็กมากเชี่ยน่ารักสัตว์เล็กเท่าเว้นเลยอะข้างในก็มีแค่สายนะแล้วแล้วประเด็นคือต้องเปิดยังไงวะไม่มีโอเคข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนแบตเตอรี่ใส่ซิมการ์ดได้สองตัวนะปกติโนเกียเปิดยังไงวะกดวางสายค้าง
อ๋อ กดวางสายค้าง
ไม่ติด
น่าจะไม่มีแบต
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแกะทั้งหมดก่อนนะว่ามีอันไหนที่แบบว่าใช้ได้เลยไม่ใช้ได้เดี๋ยวผมจะได้แบบว่าชาร์จอะไรอย่างเงี้ยแบบเล็กที่สุดนะ Oh my god คือมันเล็กมาก มือกล้องต้องมาใกล้เลยตอนเนี้ยเจ็ดร้อยกว่าบาท มันต้องกดยากอะมันต้องใช้แบบแม่จิ้มจิ้มอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยมันเล็กเกิน เอาล่ะสรุปว่าตัวนี้ก็ไม่ติดนะเดี๋ยวผมจะชาร์จแล้วเดี๋ยวรีวิวนะทุกคน ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ที่เป็นแบบว่าทรง military สมัยก่อนโหเย็ดแค่วินเทจสัตว์ยังมีแบบว่า antenna ด้วย เชี่ยไม่ติดทุกอันเลยมันพังทุก อ๋อแบตเตอรี่อยู่นี่ โอ้โหโอ้ติดอันนี้ติดอ่านี่ติดแล้วนะโอเค ต่อไปเป็นตัวโค้กนะ โทรศัพท์รุ่นจิ๋วเหมือนกันโอ้ยน่ารักโอเค ตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับ ชาร์จเหมือนกัน อันนี้กูรู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุดเลยปากกา ไม่มีหมึกมาให้ด้วย ก็เปิดได้นะ โอเคอันสุดท้ายนะทุกคน iPhone ที่แพงสุดพันหกร้อย ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย ก็เดี๋ยวต่อไปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองชาร์จมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกับดักเตอร์ Zombiesensei นะทุกคน ก็เรามาดูกัน เจอกันตรงนั้นเลยทุกคน ไปกัน เอาละทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ทุกคนชาร์จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็อยู่กับด็อกเตอร์ที่แบบว่าจะมาอธิบาย feature ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะ
ใช่แล้วจะเริ่มจากโทรศัพท์ที่ดูไม่น่าจะเป็นไปได้ในการใช้งานที่สุดไอ้นี่ครับ
อ่า ทำไมครับ
มันเหมือนของเล่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันนะมันกดแบบปุ่มโคตรเล็กอะไม่รู้ในกล้องมันเห็นชัดขนาดไหนเปิดยัง เอาไอสัตว์มันบอกว่า welcome เรา bye bye
เฮ้ยเจ็ดร้อย
ฝากชาร์จหน่อยอันนี้เป็นตัวโนเกียที่รุ่นสมัยก่อน
สามสามหนึ่งศูนย์แต่จริงๆอะสามสามหนึ่งศูนย์จริงๆอะเครื่องมันจะใหญ่กว่านี้แต่อันนี้มันเหมือนจำลองเพื่อเลียนแบบมาพูดง่ายๆคือก๊อปนั่นแหละ
อ่า อ่า นี่นะไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็เปิดเหมือนกันนะเฟี้ยวอยู่นะ
เออดีนะ
กดอะไรดิกูกูกูใช้ไม่เป็นเกิดไม่ทันเอาพูดตรงๆไป
โอ้ยโทรศัพท์เมนู
อ่าเมนูอ่านี่คือมี phone book
เก็บรายชื่ออะไรอย่างงี้
ไม่อยากเล่นเกมมีเกมปะวะ
เออมันต้องมีเกมเอ้ยมีเดียมีเดียมีเดีย
media มี มีแบบ audio play Bluetooth not connect เฮ้ยไม่มี Bluetooth ด้วยเหรอวะทำไมไม่มีเกม
เฮ้ยมันตอบบลูทูธได้เหรอ
คือโนเกียมันต้องมีเกมงูดิสรุปว่ามันน่าจะแค่โทรได้นะ
ใช่
เอ้ย ปุ่มถัวกดไม่ยากอยู่ อันนี้ไม่มีอะไรมากถือว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก
ไม่มีอะไรเลย
แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ราคาก็ไม่ถูก ห้าร้อยกว่าบาท เอ้ยแต่อันนี้แม่งเป็นสีนะเอ้ยมันเป็นสีจอสีถูกแล้วดูดีอันเนี้ยเดี๋ยวจะหากล้องก่อนนะ
เฮ้ยจอสีเหรอ
กล้องน่าจะเป็นมัลติมีเดียอ่าคาเมล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะ
อ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ให้ดูหน้าผมแล้วกัน เห็นกูปะวะ
หน้าพี่เนยดำมาก
อ้าวไม่มีเกมอีกแล้วนะ ไม่ได้ใส่เกมมาให้วะเอาล่ะก็ไม่มีอะไรจะรีวิว อันนี้จะไม่ไม่ใช่อันเล็กแล้ว อันนี้ค่อนข้างใหญ่ที่หมอยเรียกว่าอะไรนะกระดูกหมาเหรอ
อ่า ไฟแรงมากเลยนะ
ไฟแรงเอ้ยไฟแรงมากอ่ะ
มันเหมาะกับเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ในยามฉุกเฉินเนี่ยดูเสาอากาศดีมันน่าจะรับสัญญาณได้ดีกว่าโทรศัพท์ทั่วไป
อันนี้น่าจะเป็นโทรศัพท์ที่ใช้งานได้จริงๆกล้องน่าจะดีเฮ้ยไม่มีแฟลชด้วย
แฟลชนี่ของบนนะ
เฮ้ยมันช่วยนะมันช่วยนะ
จริงเหรอ
มันเปิดแล้วมันช่วยมันมันสว่างขึ้น
เออเออเออจริงจริงจริง
กล้องถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเดี๋ยวถ่ายเอาไม่มี memory card messaging phone book setting คือไม่มีเกมเหมือนเดิมนะครับอันนี้น่าจะขายดีต่อไปเป็นโทรศัพท์ที่แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเลยน่าจะเป็นรูปร่างที่แปลกที่สุดคืออย่างนี้มันก็ดูเหมือนปากกาเลยนะ
อ่า ใช่เหมือนปากกาอ้วนๆ
กูลองเขียนดูแล้วใช่ไหม เขียนไม่ติดอีก จริงเฮ้ยสวยเฮ้ยลำโพงดังอยู่นะ
อันหลังๆเป็นจอสีหมดเลย
โอ้
เมนูเยอะนะ
ลองลองถ่ายรูปสวัสดีครับผม นึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงไอ้ที่ เอ็ม ไอ บี ใช้กันอะ
ลบความทรงจำ
เออปากกาที่ลบความทรงจำอะไรอย่างเนี้ย
Uh, ladies and gentlemen, if you will, look right here.
เอ้ยแต่ถือว่าโอเคมันมีกล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราฉุกเฉินเราก็ถ่ายแบบถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรไทยไทยไทยอะไรไทย
พฤติกรรมไม่ดีไงทำไม่ดูอ่ะต่อไปนะทุกคนตัวตัวโทรศัพท์ที่เล็กที่สุดในโลกไม่น่าจะมีอะไรเล็กกว่านี้แล้วก็เหมือนไม่ใช่โทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ ของเล่นอ่ะ
น่าจะติดแล้วรอบนี้รอบนี้ไม่ bye bye แล้วนะ อ่าติดแล้วไม่ช้าโทรดีกว่าเอาละทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแต่มันบอก no service ว่ะอยากจะบอกว่ากูเสียบซิมไปนะทุกคนแต่แม่งดึงไม่ออกเฮียกูต้องใช้ลิ้นกดอ่ะ
เข็มจิ้มซิม
ไม่กดไม่ทันนะโอ้แต่ว่าเอาจริงว่าใครจะซื้อวะโทรแล้วกันเฮียกูตื่นเต้นวะ ไม่เห็นมาเลยได้ยินปะได้ยินอะไรไหม เอาบอกมีโซไปห้องน้ำ <laughs> สรุปแล้ว
โทรไม่ได้
เขาขายทำไมวะ
เดี๋ยวนี้แบบทำการตลาดอยากขายของแปลกๆใช่ไหมเขาไม่ได้ขายคนหลอกขายยูทูบเบอร์
ตอนนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์อันสุดท้ายแล้วนะ iPhone iPhone อะไรวะ น่าจะดูจากกล้องแล้วน่าจะเป็น iPhone แปด ก็ลอกเรียนมา ก็เปิดกันเลย โอ้ปกติเป็น Apple นะปกติเป็น Apple กูเปิดนานไม่ใช่เปิดนานเหมือนสมัยก่อนนะห้านาทีอะอุ้ยภาพสวยนะโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยไม่ดูดีจังวะ อยากรู้ว่าถ้ากดอย่างเนี้ยมันจะเหมือน Apple หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเทียบของจริงให้ดู ตายแล้วดูดิ
พอดู
เฮ้ย มี Assistive Touch ด้วยดู เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเป๊ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองต่อ Wi-Fi ได้ไหมในเครื่องเนี้ยเย็ดแค่มันเป็นสมาร์ทโฟนจริงๆเว้ย Connect อ่ะเหมือนจะไม่ได้นะครับอ่ะลองกล้องแล้วกันมีสองกล้องเหี้ยกากสัส เอาเห็นเห็นผมไหมดีกว่าทุกอันเหรอ
ก็ดีกว่าทุกอันนะ
เฮ้ยถ่ายได้ไอ้วิดีโอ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 เฮ้ย
ดีครับเอ๊
เอ้ย
แบบ frame rate อะไรเงี้ย
frame rate ช้าก็ถั่วไม่ได้แย่
เฮ้ยมันใช้ สี่จี ได้นี่
ลองเข้าอินเทอร์เน็ตไหนลอง search ดิ ผมกลุ้มใจมาก โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยอ่ะตัว ยู เค วาย ยู เฮ้ย
นะ
เฮ้ยมันละเอียดมากเอาจริงว่ามันแม่นสัตว์อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอะไรนะไอ้
แม่นแม่นแม่น
sound recording อายะสวัสดีครับผม Kyutae Oppa อายะสวัสดีครับผม Kyutae Oppa ที่ใช้เป็นที่อัดเสียงได้เลยเฮ้ยมันดี
ใช้ได้
เร็ว เร็วมากแต่ละอย่างอ่ะ คือมันไม่มี delay เลยเว้ยมันมี Siri ป่ะวะไหนลอง Siri อ่าไม่มี Siri นะแล้วมันมีอันนี้ป่ะเซนเซอร์เอ้ยมีเซนเซอร์
ไม่มี
gyro ด้วยเฮียเฮ้ยมันเร็วมากเลย โทรลองโทรหาเครื่องตัวเองอยากรู้ว่าถ้าเครื่องนี้โทรใส่ iPhone ราคา สามสี่หมื่นเนี่ยมันจะติดหรือเปล่า ง่ายกดง่าย กดง่าย
เฮ้ย ครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเสียงไมค์ชัดนะ
ชัดมากกล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยกล้วยอมในโรยเกลือเออ
นี่มัน perfect มาก โทรศัพท์ที่อะไรเนี่ย ขอหวังสุดท้ายนะทุกคน ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ไม่ดื้อละ มาดูกันว่ารอบนี้จะต่อได้หรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย
ว้าว yes เร็วเร็วอยู่
เฮ้ยเร็วบ้า
ตอนแรกผมไม่ได้อะไรนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าชอบเครื่องนี้มากเลย เร็วเกิน มันเร็วมาก เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปล่าสุดนะลำโพง Two versus Pair ว้าวเฮ้ย มันเร็วเกิน
เฮ้ยคุ้มมากเลยนะ
เฮ้ยมันคุ้มจริง มันคุ้มจริง อ่ะเราก็กดอย่างนี้แล้วก็
อะไรอะ
ว้าว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยต้องต้องลองเข้าไปดู
ลองกดดิลองกด มันจะมีเออ pop up เอ้ยดูดินะเราอุ้ยดูได้เร็วมากเอ้ยเอาจริงว่าเร็วกว่าโทรศัพท์ ไอโฟน กูอีกโอ้ massage อู
มาสา
จี พี เอส ได้นี่ฟิวสัตว์เทียไป
ใช่
เอ ที เอ็ม ใกล้สุดสตาร์ทอ่ามันขึ้นแล้วนะแต่ไม่ขึ้นอะไรเลย
จอดำ
ขึ้นเป็น direction อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็พอดูได้แต่ไอ้นี่มันไม่มีอะไรขึ้นเลยตอนนี้ผมเข้า
อ๋อ
Play Store ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น Among Us ในนี้กัน What the fuck ไอ้เหี้ยของจริงโหลดได้ด้วยไอ้เหี้ยโหลดได้ไม่เกินว่ะ บอกว่าเหี้ยใหญ่ไปหกสิบแปดเมกคิดดีไม่ได้
เด้งจ้ะ
ไอสัตว์ไม่เกินนี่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 วอร์มเกมงูถ้าถ้าเกมนี้ไม่ได้กูกูกูสรุปว่าไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เอา
โอ้โหอะไรกันเนี่ยเอ้ยโหลดแล้วโหลดแล้วโอ้ เพิ่มอีกหน้าว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ยังยังยังเอ้ยมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาจริงว่ามันนุ่มนะมันไม่มีความแบบเหล็กๆนี่ ลูกพี่ดู โอ้ยมันเหล็กนิดหน่อยเหล็กนิดหน่อย
มีนิดนึงนิดนึง
เอาตายโอเคเลยอ่ะแค่นั้นจบเป็นหมดอันนี้ก็ผมก็ได้ลองรีวิวโทรศัพท์ที่แปลกที่สุดในโลกหกอย่างด้วยกันนะครับสุดยอดถ้าเป็น iPhone แต่อย่างอื่นอันน่าจะทำเพื่อแบบกากๆอะไร
อันนี้ เออมันนึกถึงยุคหนึ่งที่แบบโทรศัพท์แข่งกันทำเล็กอะช่วงหลังก็แข่งกันทำใหญ่
แล้วมันก็กลับมาเล็กอีกรอบอันนี้น่าจะทำเพื่อขำๆมากกว่าอันนี้คืออย่าซื้อเลยแต่อันเนี้ยทุกหลายคนบอกว่ามันจะมันจะใช้ยากไปหรือเปล่ามันจะแบบไม่ไม่สบายหรือเปล่าไปลองกดดูมันกดได้พิมพ์ได้ทำแต่ผมว่าโอเคเลยนะก็เดี๋ยวแจกหกเครื่องนี้เลยอยากให้ทุกคนนะครับก็กระทืบไลค์นะคอมเมนต์ว่าอยากได้เครื่องไหนก็สาเหตุอะไรก็คอมเมนต์กันเดี๋ยวเราจะเลือกหกคนแล้วก็แจกอะไรประมาณนั้นนะเสียไปตังค์กระทืบไลค์แชร์นะทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะส่งให้จริงๆนะครับตามกติกากันเยอะๆนะอย่าลืมไปกด
ใช่
subscribe นะครับทุกคนพี่ Zombiesensei ครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ผมท้ายจะเป็นยังไงกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เฮ้ยอันนี้มันดูหนังโป๊ได้เจ๋ง
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้มันอย่างนี้ได้
กูไปแล้วไอ้สัสน่ากลัวชิบหาย